แฟนไม่มีเวลาให้มันหมายความว่าอย่างไร แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อดีคะ การที่แฟนไม่มีเวลาให้ ความหมายก็คือความรักมันกำลังดิ่งลงมันกำลังมีปัญหา หลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ทำไมแฟนไม่มีเวลาให้ คือหลายๆคนนะคะ คุณมีเวลานอนไหม แสดงว่าการนอนคือเรื่องสำคัญ คุณมีเวลาอาบน้ำไหม ก็แสดงว่าเวลาอาบน้ำมีเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตของเขา แล้วเขามีเวลาเล่นโซเชียลต่างๆไหม ถ้ามีเวลาเล่นก็แสดงว่าโซเชียลต่างๆมีความสำคัญสำหรับชีวิตเขาแต่ว่าเขาไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลาให้ผิดนัดผิดสัญญา อะไรต่างๆพวกนี้แสดงว่ามันมีปัญหาและเราก็เริ่มไม่สำคัญแล้ว เรื่องต่างๆที่เคยแบบว่าหวานชื่นซื้อของขวัญมาให้ซื้อขนมมาให้ตอนจีบกันใหม่ๆตอนเช้าก็ถึงตอนเย็นก็ถึง กลางดึกยังกลับมาส่งอีก แต่สำหรับตอนนี้เมื่อความสำคัญหมดไปขนมสักถุงเขายังไม่มาซื้อมาให้กลับมาบ้านเขายังไม่เป็นห่วงเขายังไม่โทรมาตามแถมยังผิดนัดอีก แสดงว่าเรื่องต่างๆนั้นมันกำลังดิ่งลงความรักกำลังยุ่งและมีปัญหาและอาการต่อไปก็คือ มีการเริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้นไม่เห็นความสำคัญก็อาจจะมีการด่าทอมีกูมึงมีอะไรถ้าหลายๆคนที่ตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยพูดนะคะก็จะมีคำแบบนี้ก็จะมีสรรพสิ่งสรรพสัตว์เข้ามาทั้งหมดเริ่มไม่เคารพเริ่มไม่ศรัทธาในตัวเรานั่นแหละความรักกำลังดิ่งลงและมันก็เป็นสาเหตุที่ว่า อยู่ใกล้ๆเราแล้วมันไม่ตื่นเต้นสารสื่อประสาทต่างๆที่สื่อความรักสื่อความสุขนั้นมันไม่หลั่งมันไม่มีความตื่นเต้นเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขก็คือทำอย่างไรเข้าไปแก้ไขเพื่อให้เขารู้สึกดีกับเราให้เขารู้สึกว่าเคารพรักเราให้เขากลับมามีเวลาให้กับเราเราจะต้องทำเรื่องเรื่องนี้ทำให้เขามาอินกับเราให้ได้ทำให้เขาเห็นเรามีความสำคัญให้ได้ไม่งั้นความรักกำลังจะพังการไม่มีเวลาให้การผิดนัดการไม่ให้ผิดสัญญาต่างๆการผิดเวลาอะไรพวกนี้ มันสื่อสารว่าความรักของเรากำลังแย่ความรักของเรากำลังจะพังเราจะต้องหาทางแก้ไขด่วนเลยค่ะ